เมื่อเช้าญาติเมียโทรมาแต่เช้าบอกว่ามีหลานเขาเสียชีวิตนะ คนนี้เขาเคยมาร่วมงาน พ่อแม่ของญาติเมียที่เสียเขามาร่วมงานตลอด ก็เลยว่าจะไปงานสวดลูกหลานเขาหน่อยนะ ทำไมผมไปได้ง่ายนะที่โคราชอำเภอคงเนี่ยทำไมผมไปได้ง่าย เพราะว่าผมมีอิสระในการที่จะหยุดงาน ผมทำงานผมไม่เคยมีวันหยุดวันไหนเป็นกิจลักษณะ แต่ถ้าผมจะไปไหนผมก็ไปเลยนะหยุดได้เลย ถ้าใครอยากจะมีอิสระในการใช้ชีวิตอย่างผมเนี่ย ก็ทำงานอย่างผมนะบางคนอยากเป็นนายหน้าอยู่ หรือทำจัดสรรที่ดินหรือทำบ้านอะไรอยู่ ก็ทำเลย คนไหนที่ยังไม่ทำต้องทำเลยนะผมจะเล่าว่าที่แปลงแรกที่ผมไปซื้อที่ปักธงชัยนะ ปักธงชัยเนี่ยพี่เมียเนี่ยพี่สาวเมียเขาอยู่ที่นั่น แล้วก็มีสามีอยู่ที่นั่น ก็เลยไปเที่ยวหาเขา มีวันหนึ่งก็มีคนเดือดร้อนอยากจะมาขายที่ให้ประมาณ1 ไร่ครึ่งนะเขาบอกว่าจะเอา500,000ก็ดูแล้วที่ติดถนนก็สวยดีนะเป็นนา ก็เลยซื้อไว้ ได้ประมาณ6 เดือนนะวันดีคืนดีมาก็เดือดร้อนเงินอยากจะขาย เขาบอกว่าให้หลานช่วยขายหน่อยสิเนี่ยทำรูปถนนนี้ ตัดถนนผ่ากลางไป5 เมตรนะเพราะที่มันน้อยนะทำถนน5 เมตรตรงกลางแล้ว ก็แบ่งขายหน่อยทำเป็นล็อกล็อกได้6 ล็อก ปรากฏว่าหลานก็ไปขายให้ 2-3 วันก็ขายหมดเลยนะขายได้หมดเลย คนแถวนั้นนะก็ซื้อกัน ผมก็เลยโอ้ทำไมมันขายง่ายอย่างนี้นะก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะปักธงชัยมันก็น่าจะทำจัดสรรได้อะไรนะ ก็เลยมีแปลงที่2แปลงที่3แปลงที่4ต่อมา จนกระทั่งแปลงสุดท้ายเนี่ยก็ได้ไปปลูกบ้านอยู่ นะตอนนี้ผมก็ปลูกบ้านไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูว่าบ้านผม ก็ยังมีที่อยู่เหลืออยู่หลายสิบไร่นะที่ปักธงชัยที่โคราช นะจากการที่เราไปทำจัดสรรไว้ และที่ที่เหลือจากการขายแล้วเนี่ยมันเหลือ หรือว่าบางครั้งเราไม่อยากจะขายแล้วเราก็เก็บไว้ นะมันกลายว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปซื้อที่ ไร่หลายๆแสนเนี่ยก็คงไม่กล้าซื้อ แต่ถ้าเราจัดสรรแล้วที่เหลืออยู่เนี่ย มันก็เหมือนเราได้ของฟรีมา เราพร้อมจะขายเมื่อไหร่ก็ได้ นะแล้วก็ที่ปักธงชัยมันก็ดีอย่างที่ผมไปทำเนี่ยมันมีที่ที่เขาออกไม่ได้หลายแปลง ก็เลยทำให้เราได้ซื้อที่ถูกๆได้บ้าง หรือว่าเขามาซื้อทางออก ในราคาที่ซื้อทางออกเราอะนะเราก็ได้ราคาบ้างอะไรเงี้ย มันก็ ทำให้เรามีที่อยู่เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปแล้วก็จะไปถ่ายบ้านให้ดูไปถ่ายที่ทางแถวแถวโคราชแต่เพราะว่าตอนนี้กรุงเทพภาคกลางน้ำมันเยอะใช่ไหมบางคนอยากจะไปอยู่